พรานป่าและอาถรรพ์ ประพันธ์โดยตรัยโศก บทที่ 5 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละ สมภารชมกล่าวเป็นการปิดม่านเรื่องเล่าในตำนานเนื้อเสียงและท่วงทำนองเริ่มลดระดับความห่างให้สนิทกันมากยิ่งขึ้น ถอนใจแล้วหันไปยกถ้วยขึ้นจิบปล่อยให้สองพี่น้องนั่งหน้าเครียดเพราะไม่รู้จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง ป้าจันนี่ก็ช่างกระไรทางคนอื่นมีหนักหนาไม่ไปหาให้กลุ้มใจ ดันโยนขี้มาใส่กองเบอเร่อเสียด้วย พรานชิดและพรานชอบต่างถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าเมื่อใดที่มีคนเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือเมื่อนั้นต้องออกตัวให้สุดความสามารถเกิดเป็นลูกผู้ชายใครขอหากไม่เกินกำลังก็ต้องให้หากแต่เรื่องนี้ดูแล้วอย่าว่าแต่เกินกำลังเลยเพียงแค่คิดหาวิธียังทำไม่ได้ สมภารชมราวกับจะล่วงรู้ความคิดภายในใจสองพี่น้องลุกขึ้นเดินไปยังตู้พระธรรมควานหาอะไรสักอย่างอยู่ครู่แล้วจึงยกกล่องไม้ขนาดความกว้างครึ่งศอกยาว1 ศอกลงมาเป่าฝุ่นฝ้าที่จับเป็นคราบหนาออกพอสมควรก่อนยื่นมันให้พรานชิด อะไรหรือขอรับหลวงพ่อพรานชิดถามทั้งที่กล่องไม้ที่ว่าอยู่กับมือตนแท้ๆและมันหาได้มีลูกกุญแจหรือกลไกใดๆอันสื่อว่าเปิดยากแม้แต่น้อยทว่าเจ้าตัวกลัวใจว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ตนคิด เอ็งทั้งคู่หลบเลี่ยงเรื่องนี้ไม่พ้นหรอกพรานชื้นน่ะเป็นบรรพบุรุษของเราของในกล่องนี้ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นตระกูลเราต่างก็หวังกันว่าจะไม่ได้ใช้แต่ดูท่ามันคงถึงเวลาแล้วจริงๆ พาสองพี่น้องเหลียวมองหน้ากันครูในใจโดยไม่ต้องนัดให้เสียเวลา ชิบหายกูว่าแล้ว ในเมื่อไม่มีทางเลี่ยงพรานชิดจึงเปิดกล่องออกดูมันคือวัตถุสองชิ้นยาวสักครึ่งค่อนศอกไม่เกินนี้และถูกห่อหุ้มไว้ด้วยผ้ายันสีแดงผืนเก่าลงอักขระไว้ดำเป็นปื้น หากแต่เรียงกันสวยเป็นระเบียบพรานชิดคลี่ออกดูชิ้นหนึ่งจึงพบว่ามันเป็นมีดจากสภาพของกล่องและผ้าผนวกกับคำบอกของสมภารชมว่ามีดเล่มนี้และอีกห่อหนึ่งก็คงเหมือนกันถูกเก็บรักษาและส่งต่อเป็นเวลานาน หากแต่ตัวมีดรวมถึงด้ามยังคงใหม่เอี่ยมราวกับเพิ่งตีเสร็จเมื่อวานมันนี้ อักขระเลขยันต์ที่จางลงไปยังชัดเจนไม่มีเลือนรางพรานชิดรู้ดีว่าคาถาที่สลักลงไปนั้นหมายความว่ายังไง มันคือคาถาสะกด หลวงพ่อขอรับนี่มันหมายความว่า นอกจากมีดสองเล่มนี้ยังมีคำพูดที่พรานชื้นส่งต่อมาด้วย มีดสองเล่มนี้เป็นของที่ไว้ใช้สะกดสางสี่ตัวนั้นและคนที่จะใช้มันก็ต้องเป็นสายเลือดเดียวกันกับทั้งพรานชื้นแล้วก็พรานเสือด้วยจึงจะได้ผล เล่มหนึ่งลูกหลานพรานชื้นต้องเป็นคนถือส่วนอีกเล่มต้องเป็นคนที่มีสายเลือดเดียวกับพรานเสือเท่านี้แหละ เท่านี้
เท่านี้
พรานชิดและพรานชอบทวนคำเสียงสูง เท่านี้แหละที่เหลือพวกเองก็ไปจัดการเอาหน้าที่พวกเองนี่ สมภารชมว่าราวกับคำพูดที่ล่วงล้ำออกจากปากมันนั้นง่ายเหมือนให้สองพี่น้องเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกันเสียอย่างนั้น ใจร่มๆก่อนนะครับหลวงพ่อไอ้ที่ว่ากับผมสองคนเป็นสายเลือดของพรานชื้นน่ะพอเข้าใจได้แต่สายเลือดเดียวกันกับพรานเสือพวกกับผมจะไปหาที่ไหนพบเขาเป็นใครมาจากไหนมีลูกมีเมียก่อนตายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ สมภารชมใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว รินชาใส่ถ้วยยกจิบด้วยอาการใจเย็นก่อนจะบอกว่า เรื่องคนที่สืบสายเลือดเดียวกันกับพรานเสือนั้นมีอยู่แม้ตัวพรานเสือเองจะไม่มีลูกเมียก่อนตายแต่เขาก็มีพี่น้องอยู่และทุกวันนี้ก็มีลูกมีหลานสืบทอดสายเลือดและส่งต่อคำพูดลักษณะเดียวกันนี้ให้กันเรื่อยๆคนที่พาสองพี่น้องต้องไปหาและร่วมมือด้วยได้อยู่ทางเหนือห่างออกไปราว 3-4 วันเดินในแถบหลายสิบกิโลระแวกนั้นมีหมู่บ้านอยู่เพียงแห่งเดียว อย่าบอกนะครับหลวงพ่อว่าสายเลือดของพรานเสืออยู่ที่บ้านดงผีบางหนักขอรับ อาการเงียบไม่ตอบว่าใช่และไม่ปฏิเสธนั้นยิ่งทำให้มั่นใจ พรานสองพี่น้องถอดใจตีหน้าเครียด บ้านดงผีบังใครๆก็รู้ว่าเป็นหมู่บ้านปีศาจหาใช่ทุกชีวิตในหมู่บ้านเป็นปีศาจเป็นคนธรรมดาธรรมดานี่แหละหากแต่มันก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันโดยว่ารอบนอกของหมู่บ้านกินอาณาเขตห่างจากรั้วหมู่บ้านไปเพียง10 เส้นล้วนเป็นดงปีศาจทั้งนั้นฉะนั้นแล้วต้องเป็นคนแบบไหนจึงอาศัยอยู่ท่ามกลางดงปีศาจได้ราวกับไม่มีอะไรน่ากลัวซ้ำยังเข้ายังออกได้ตามใจชอบภูตผีปีศาจไม่กล้าเข้าใกล้ต้องหลีกทางให้ทั้งที่คนนอกเพียงย่างกรายเข้าไปใกล้เป็นต้องตายสถานเดียวแท้ๆ ทำไมพวกเองกลัวผีหรือ ขึ้นเลยได้ยินแบบนี้พรานชอบพูดเป็นน้องว่า กับผมกับพี่ชิดนะหรือจะเป็นคนกลัวผีหลวงพ่อเองก็รู้ว่าพวกเราไม่ธรรมดา ถ้าอย่างนั้นทำไมพอได้ยินว่าไปที่บ้านดงผีบังหน้าตาถึงละเหี่ยเครียดทิ้งชีวิตแบบนั้นเล่า จากใจจริงเลยนะขอรับหลวงพ่อภูตผีปีศาจพรายรอบๆหมู่บ้านน่ะพวกกับผมไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยแต่ไอคนบ้านนั้นนี่สิเหมือนมนุษย์มนาทั่วไปที่ไหน นักเลงจะตายห่าอุ๊ย ขออภัยขอรับหลวงพ่อ พาชิกล่าวหน้าตาแหย่ยิ้มแห้งยกมือไหว้ เอาล่ะในเมื่อรู้แล้วว่าต้องทำยังไงก็รีบไปเสียไม่รู้เวลาจะเหลืออีกเท่าไหร่ครั้งนี้แค่พากันไปตายในถิ่นของมันครั้งหน้าพวกมันอาจจะบุกเข้ามาฆ่าล้างชาวบ้านเสียหมดทุกลูกเขาก็เป็นได้ ไปไปซะไป เอาแล้วหลวงพ่อไม่ไปด้วยหรือขอรับช่วยกันอีกแรงน่าจะ ข้าเป็นพระจะไปยุ่งเรื่องแบบนี้ได้ยังไง สมภารชมว่าพรานชิดถึงกับนิ่งไป นี่สรุปว่าจากเรื่องที่จะพากันเข้าไปเอาศพสองลุงหลานออกมากลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดสะกดปีศาจสะกดสางและที่ใหญ่กว่านั้นคือผู้ร่วมอุดมการณ์ซึ่งจะต้องเป็นผู้ถือมีดอีกเล่มนี้เล่าความทรงจำเมื่อปีกลายหวนกลับมาเมื่อนึกถึงการไปเยือนบ้านผีบังด้วยความบังเอิญ ครั้งนั้นพรานสองพี่น้องเที่ยวท่องไปตามป่าเขาลำเนาไพรไม่ว่าจะใกล้หรือไกลพากันเดินท่องล่องป่าเพื่อทำความรู้จัก หากวันหน้าปะเหมาะเคราะห์เหวี่ยงมาอีกจะได้ไม่พากันหลง หลังจากเดินขึ้นเขาลงดอยลัดห้วยนอนกลางดินกินกลางป่ามาร่วมอาทิตย์ก็วกจากตะวันออกขึ้นเหนือ กระทั่งค่ำวันหนึ่งโดยว่าหนทางมันยากลำบากเอาการบวกกับช่วงครึ่งอาทิตย์เต็มไม่ได้พักผ่อนนอนหลับให้เต็มตาสถานที่ซึ่งเลือกกันในวันนั้นจึงเหมาะเป็นที่สุด ห้วยใหญ่ลานหินกว้างล้อมด้วยป่าทึบและหมู่หมากไม้ทางสัตว์แหวกป่าลงกินน้ำก็ไกลจากจุดที่พากันปีนขึ้นไปผูกเปนอนรวม10 เส้น หลังสำรวจพื้นที่อย่างละเอียดแล้วมั่นใจว่าจะปลอดภัยตลอดช่วงหลับลึกจนกว่าจะถึงเช้าพรานชิดและพรานชอบจึงลงมือหุงหาอาหารเสียก่อนตะวันจะหายไปหลังทิวไม้และเสร็จสิ้นรวมถึงการกินก่อนดาวจะพร่างพราวเต็มฟ้าพอดีครั้นแล้วก็แยกกันเสกเกลือหวานไว้เป็นวงรอบที่พักเพื่อกันเหนียวสำหรับคนเป็นพรานแล้วจะประมาทไม่ได้เห็นว่าทั่วอาณาบริเวณรอบกายสงบและเป็นไปตามธรรมชาติของป่าดงพงพีก็ตาม ทว่าเบื้องหลังความสงบน่าอภิรมย์สำหรับคนรักป่าที่ว่ามันแฝงเร้นไปด้วยอันตรายทั้งจากสัตว์และอย่างอื่นที่คาดไม่ถึงสำหรับคนไม่เจนป่าแล้วเพียงกระรอกก็ทำให้ตายได้ เห็นมันน่ารักน่าชังวันๆเอาแต่ไต่ไปตามกิ่งคอนเพื่อกินหมากไม้แบบนั้นถึงเวลาจนตัวนิ้วขาดเพราะถูกมันกัดมันแล้วก็มี ทั้งยังเรื่องเหนือธรรมชาติจำพวกผีป่าอาถรรพ์อีกเล่าอย่างหลังนี้แรงนักไม่บ้าก็ตายเท่านั้นหากไม่แกร่งหรือป้องกันเอาไว้ก่อน เรื่องพวกนี้พรานชิดและพรานชอบถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เริ่มจับปืน กระทั่งได้ก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในพรานยอดฝีมือก็ยังไม่ลืมหรือละเลย โคนตะเคียนใหญ่พรานสองพี่น้องนั่งประนมมือไหว้เครื่องเซ่นบัตรพลีตามแต่จะหาได้วางลงยังพื้นเบื้องหน้าแบ่งออกเป็นสองชุด หนึ่งสำหรับเทพาอารักษ์หรือผู้พรายที่สิงสู่ยังตะเคียนใหญ่ต้นนี้ อีกหนึ่งเป็นของพระแม่ธรณีเป็นการติดสินบนด้วยความเคารพเพื่อให้ปกหัวคุ้มเกล้าขณะเดียวกันหากตะเคียนนี้เกิดเฮี้ยนขึ้นมานางพรายจะได้ละอายใจว่าได้กินสินบนไปแล้วหากจะไม่ปกป้องโพยภัยให้และยังทำตัวเป็นเพศภัยเสียเองก็คงเสียชาติผีป่าเต็มทีผีป่าตนอื่นจะตำหนิเอาได้ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีการทุกอย่างตามที่ร่ำเรียนมาแล้วทั้งคู่ก็ปีนขึ้นไปจนถึงคาคบที่สูงพอให้ปลอดภัยจากสัตว์ใหญ่จำพวกช้างจึงผูกเปไม่ห่างเกินไปกว่าจะสะกิดเรียกกันได้ แต่ก็ไม่ใกล้เกินไปจนลำบากหากต้องยกปืนขึ้นยิง องศาของวิถีกระสุนและไอร้อนจากดินปืนจะไม่ก่ออันตรายให้แก่กัน อานุภาพความเหนื่อยล้าไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็สุดจะทนได้พรานชิดและพรานชอบเองก็เช่นกันรอนแรมมาหลายวันดังนั้นเมื่อจัดท่าจัดทางพอให้สบาย ทั้งคู่ก็หลับไปในเวลาอันไม่นานมาสะดุ้งตื่นเอาเมื่อเขตอาคมที่วางเกลือเอาไว้ได้ถูกล่วงล้ำสองพี่น้องลืมตาโพลงใครหรืออะไรที่สามารถฝ่าเข้ามาได้หากเป็นสัตว์ป่าทั่วไปมีแต่ต้องเพ่นหนีพอสัมผัสถูกก่อกวนหรือหากเป็นผีสางก็ต้องร้องโอดโอยเพราะอาณาเขตที่กางไว้นั้นไม่ใช่ธรรมดา อาคมขลังสามารถกันพญาหงส์พรายเอาไว้ได้ไม่ยากฉะนั้นสิ่งเดียวที่ฝ่าเข้ามาได้ก็คงมีแต่มนุษย์เท่านั้นและมันยิ่งยืนยันข้อสันนิษฐานได้อย่างชัดเจนเพราะทั้งคู่แลเห็นเงาตะคุ่มของมนุษย์ผู้หนึ่งได้เดินสำรวจพื้นที่โดยอาการพินิจแต่จะเป็นใครก็ตามคงไม่สามารถคาดเดาได้ว่าพรานชิดและพรานชอบได้ปีนขึ้นมาผูกเปลนอนบนคาคบตะเคียนต้นนี้ ผ่านนานไหนก็ไม่กล้าล่วงล้ำไม้ชนิดนี้ซึ่งเชื่อว่ามีวิญญาณสิงสู่อยู่ทุกต้นไป อีกทั้งก่อนปีนขึ้นมาพรานชอบยังดับไฟกลบดินจนสนิทไร้เชื้อปะทุ มันควรเป็นเช่นนั้นหากแต่พรานสองพี่น้องต้องถึงกับตะลึงเสียววาบเมื่อเงาคนที่ว่าเดินดุ่มอย่างมั่นใจเข้ามากระทั่งห่างจากโคนตะเคียนไม่กี่วาแสดงว่าคนผู้นี้รู้นั่นย่อมหมายถึงว่าคนผู้นี้ไม่ธรรมดาแน่ๆ พวกเอ็งเป็นใครแล้วขึ้นไปทำอะไรบนคาคบตะเคียนแบบนั้น พรานสองพี่น้องเสียวว่าไปทั้งไขสันหลัง มืดมิดสนิทจนขนาดทั้งคู่ห่างกันไม่มากยังมองเห็นเป็นเพียงเงาตะคุ่มครั้นแล้วคนด้านล่างรู้ได้ยังไงซ้ำยังรู้ว่ามีมากกว่าหนึ่ง เงียบ ฉะนั้นทั้งคู่จึงได้แต่เงียบ อุบ้าถามไม่ตอบแบบนี้มารยาทสามจริงแค่เข้ามาเขตบ้านคนอื่นเขาโดยไม่บอกไม่กล่าวว่าแย่แล้ว นี่ยังลับๆล่อๆเจ้าบ้านถามแล้วยังทำใบ้บื้ออีกตอบมา เจอเข้าแบบนี้พรานชอบซึ่งเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วจึงของขึ้นทันทีตะโกนกลับถามด้วยอาการตวาดว่า แล้วเองเป็นใครตะเคียนต้นนี้หรือไม้ใหญ่ต้นไหนๆต่างก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของพวกตนจะปีนขึ้นไปอยู่คาคบไหนหรือต้นใดก็ได้ไม่เห็นจะผิด แต่ที่นี่เป็นเขตหมู่บ้านข้าไม้ทุกต้นหญ้าทุกกอหินทุกก้อนน้ำทุกหยดล้วนเป็นของหมู่บ้านข้า บ้านดงผีบังแห่งนี้มีกฎคนนอกห้ามเข้าหากไม่มีกิจหรือได้รับอนุญาต บอกมาพวกเองเป็นใครมาจากไหนเป็นพวกโจรผู้ร้ายหรือเปล่า ก็ถ้าใช่แล้วเองจะทำไม พรานชอบตะโกนยียวนกลับไปพรานชิดสะดุ้งโหยงปรามน้องชายไม่ทัน ถ้าเป็นผู้ร้ายก็ต้องฆ่าทิ้งเสีย อ้าวแบบนี้ก็ได้เสียสิวะ พรานชอบคำรามลั่นพลิกตัวกระโจนลงจากเปลชนิดไม่กลัวแข้งขาหักความสูงพ้นจากงวงช้างเอื้อมถึงมันไม่ต่ำกว่า 5-6 เมตรพอลงพื้นได้ก็พุ่งเข้าใส่เงาตะคุ่มตรงหน้าทันทีถือเสียว่าเปิดก่อนได้เปรียบทว่ามันไม่เสมอไปทั้งที่มืดสลัวแต่อีกฝ่ายกลับปัดป้องและสวนกลับด้วยศอกเสียเต็มดั้ง เอ็งไม่ใช่ผู้ร้ายนี่ แต่มึงเป็นอย่างน้อยก็ในสายตากู พรานชอบคำรามรู้สึกถึงของเหลวที่มีกลิ่นคาวออกจากจมูกไหลสู่ปากโทสะจริตปะทุถึงขีดสุดชักมีดพรานออกมาอีกฝ่ายเองก็ไม่น้อยหน้าแสดงให้เห็นว่ามีดีอยู่พอตัวว่าพระคาถาครู่เดียวกองไฟซึ่งถูกดินกลบจนดับสนิทมีอันติดพรึบส่องสว่างเป็นบริเวณกว้างนั่นแหละจึงได้เห็นหน้ากันชัดเจนผู้มาเยือนเป็นชายหนุ่มอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับพรานสองพี่น้องห่างกันเต็มที่เห็นทีจะบวกลบไม่เกิน 2-3 ปีซ้ำสายตายังดุดันแข็งกร้าวไร้ซึ่งความลังเลพรานชิดเห็นท่าไม่ดีกระโจนลงไปบ้างเพื่อขวางเอาไว้ก่อนเรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้ชายปริศนามองอยู่แวบหนึ่งแสดงอาการแปลกใจครั้นแล้วก็สามารถเข้าใจได้ด้วยตัวเองสองคนนี้เป็นพี่น้องกันหรือแฝดกันยังไม่ต้องสงสัย ประเดี๋ยวก่อนเถอะพ่อขอโทษแทนน้องชายฉันด้วยที่ทำอะไรบุ่มบามเกินไป เราสองคนมาจากวังไผ่เดินเที่ยวไปตามป่าเพื่อศึกษาเส้นทางเผื่อวันหน้าได้มาที่นี่อีกจะได้ไม่หลงได้ยินว่าที่นี่คือดงผีบังหรือฉันกับน้องไม่รู้เลยพอที่ได้ยินมา ที่นี่เต็มไปด้วยภูตผีปีศาจได้ยินมาแบบนั้นละสิ มันก็ไม่ผิดหรอกเป็นแบบนั้นจริงๆยิ่งได้เห็นกิริยาที่สนทนากับพรานชิดพี่ชายด้วยอาการเรียบเฉยไร้ท่าทีก้าวร้าวพรานชอบยิ่งหงุดหงิดขึ้นเป็นกำลังที่กับกูละตั้งท่าจะฆ่าอย่างเดียวแบบนี้มันเลือกปฏิบัตินี่หว่าพรานชอบคิดเขาผลักพี่ชายให้หลีกทางจ่อมีดพรานชี้หน้าผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ตวาดลั่น มึงกับกูยังไม่จบมาสานต่อกันให้มันรู้ดำรู้แดงไป เงียบ ชายผู้นั้นยังไม่ตอบว่ายังไงแต่มองด้วยแววตาสังเวชเท่านั้นนั่นยิ่งโหมไฟโทสะให้พรานชอบเป็นเท่าทวี เจ้าชอบยา ช้าไปเพียงเสี้ยววิพรานชอบสับเท้าพุ่งเข้าหาชายผู้นั้นเสร็จแล้วและก็เป็นอย่างเคยคมมีดที่พุ่งเข้าใส่ชายผู้นั้นใช้มือขวาปัดเบี่ยงวิถีพรานชอบเงื้อหมัดซ้ายใส่ทันทีไม่มีเสียจังหวะ ชายผู้มาเยือนดึงตัวหลบได้หวุดหวิดหากแต่สีหน้าไม่เปลี่ยนราวกับจะมองเห็นหรือรู้อยู่ก่อนแล้วว่าอีกฝ่ายจะออกท่าทางแบบไหน ระยะห่างของทั้งคู่มากพอให้พรานชอบหมุนตัววาดคมมีดใส่อีกครั้ง ตั้งแต่มือไล่จนไปถึงหัวไหล่สั่นสะท้านชาดิกพรานชอบตาเหลือกไม่เห็นว่าคมมีดของตนหาได้ระคายผิวชายผู้นั้นเลยแม้แต่น้อย ถึงสิ่งที่ฝ่ายยกขึ้นมาป้องต้นคอจะเป็นเพียงท่อนแขนมีพรานหลุดจากมือที่ชาจนกำอะไรไม่ไหวชายคนนั้นรับไว้เงื้อและหมายจะจ้วงเข้าใส่ท้องน้อยพรานชิดกระโดดครั้งเดียวได้ระยะกว่า 3-4 เมตรแล้วถีบเข้าเต็มยอดหน้าผู้ที่กำลังจะสังหารน้องชายนั่นแหละพรานชอบจึงพ้นอันตรายได้แบบเส้นใยแดงผ่าแปด พอเท่านี้ไม่ได้หรือพ่อเท่าที่ฉันอธิบายน่าจะเข้าใจได้แล้วว่าเข้าใจผิดใจคอจะเอากันให้ถึงตายเลยหรือ นั่นก็ขึ้นอยู่กับมันหากต้องการแบบนั้นมันก็จะได้เป็นผีเฝ้าดงนี้เพิ่มอีกตัวเท่านั้นเอง ชายผู้นั้นตอบยังคงกิริยาไร้โทสะในน้ำเสียงที่สนทนากับพรานชิดอย่างเคยเขาปามีดพรานคืนให้ปากลงห่างจากปลายเท้าของพรานชิดเพียงครึ่งฝ่ามือ อันที่จริงแล้วเจ้าตัวหาได้ตั้งใจจะทำเช่นนั้นทว่าแรงตีนของพรานชิดหนักหน่วงไม่น้อยสมองเคลื่อนสติเลือนควบคุมแรงไม่ได้พรานชิดกรอกตามองต่ำนิ่งเงียบไม่พูดจาใดๆพรานชอบน้องชายอุทานในใจ ชิบหายแล้วไง ก่อนจะหันไปตะโกนบอกผู้ที่ตนเพิ่งสู้อย่างเอาเป็นเอาตายมาหยกหยก เฮ้ยขอโทษก่อนเร็วเรื่องที่กูล่วงเกินมึงน่ะกูขอโทษกูผิดเองยังไงมึงก็รีบขอโทษพี่ชิด ไอ้ชอบมึงหุบปากไปซะ พรานชิดตวาดไม่ดังมากแต่ก็แสดงออกว่าอย่ามายุ่งสรรพนามและน้ำเสียงก็เปลี่ยนไปยังผลให้พรานชอบครวญออกมาได้เพียงประโยคสั้นๆประโยคเดียว ไม่ทันแล้ว พรานชอบหน้าซีดปาดเหงื่อส่งสายตาไปยังผู้มาเยือนว่าหนีได้ให้หนีก่อนที่พี่ชายของตนจะอาละวาดอีกฝ่ายดันมาโง่เอายามนี้ถามกลับด้วยสายตาเช่นกันว่า มีอะไรทำไมถึงไม่พูดออกมา ที่นี่คือบ้านดงผีบังเองเป็นคนบ้านนี้ธรรมเนียมของหมู่บ้านที่เขาล่ำลือกันว่ามีแต่คนเก่งกาจ ต้อนรับแขกไปไทยมาหรือคนที่หลงมาโดยบังเอิญแบบนี้หรือ พรานชิดว่าค้อมตัวลงมากำด้ามมีดขึ้นมาพิจารณาชายผู้นั้นจับความรู้สึกได้ว่าพรานผู้พี่ตรงหน้านี้มีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนเยือกเย็นดุดันและอันตราย คนบ้านวังไผ่เองก็มีธรรมเนียมปฏิบัติเหมือนกันให้อะไรมาต้องรับมีโอกาสต้องตอบแทนให้สมกับที่รับมา เองพร้อมรับของตอบแทนแล้วหรือยัง เดี๋ยวก่อนเถอะพ่อ คราวนี้เป็นฝ่ายชายเจ้าบ้านบ้างที่เอ่ยประโยคเดียวกัน มันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดฉันขอ ชายผู้นั้นใจหายวาบเมื่อพรานชิดพุ่งเข้าหาเงื้อแขนฟันใส่แบบไม่ลังเลซ้ำยังกะเอาให้ตายในฉับเดียวลองถ้าตนเองไม่ประสาทไวแล้วล่ะก็ตั้งแต่ไหล่จนถึงเอวคงขาดออกจากลำตัวไม่ใช่เพียงเกิดแผลแต่ขาดจริงๆเฮ้ยไอ้เจ้าบ้านหลบหลบดีๆเอ้ย เสือทนน้อยวาบเลยกู พรานชอบครวญ คอยตะโกนเอาใจช่วยศัตรูกลัวพี่ชายตนเองซึ่งเวลานี้เส้นบางๆที่คั่นระหว่างเหตุผลกับอารมณ์มันขาดสะบั้นไปเสียแล้ว เฮ้ยไอ้ห่าไม่ดูตาม้าตาเรือพี่มึงเป็นอะไรวะ ชายคนนั้นร้องถามขณะเดียวกันก็เอาแต่หลบหลีกไม่สามารถโต้ตอบได้แม้แต่น้อย กูจะฆ่ามึงไงขอโทษสิวะขอโทษ ไม่มีลังเลชายผู้นั้นกระโดดถอยห่างทิ้งระยะให้มากพอก่อนจะยกมือไหว้ขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่จะอย่างไรไม่รู้ละต้องขอโทษไว้ก่อนพรานชอบถอนใจว่าเรื่องนี้คงจบลงด้วยดีแน่แล้วแต่มันไม่เป็นเช่นนั้นพรานชิดไม่รับเอาคำขอโทษนั้นไว้กระโดดลอยตัวจากพื้นเงื้อมีดขึ้นจนสุดแขนตำแหน่งที่เล็งไว้คือกลางกระบาลกะเอาให้แยกตายโหงตรงนั้นทั้งพรานชอบและชายผู้นั้นตาเหลือกลานตะโกนขึ้นพร้อมกัน อย่าก็ขอโทษแล้วไง พรานชิดตัวปลิวไปด้านข้างมีดหลุดออกจากมือเสียงปืนปริศนาแผดลั่นพร้อมกระสุนลูกโดดปะทะเข้าที่สีข้างซ้ายอย่างแม่นยำครู่เดียวผู้เหนี่ยวไกก็เดินออกมายืนอยู่ข้างชายปริศนาคนแรกกระชากคอเสื้อให้ยืนขึ้นอย่างไม่ปราณีปราศัยแม้การกระทำเมื่อครู่จะบอกให้รู้ว่ามาช่วยก็เถอะ บ้านวังไผ่นี้มีแต่พวกไร้อารยธรรมจริงๆคนเขาขอโทษแล้วยังจะเอาให้ตายน่าอายแทนหมู่บ้านจริงๆ ชายผู้นั้นดูจากอายุอานามแล้วน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับสมภารชมพรานชอบจำพรวดไปดูอาการพี่ชายเพราะคิดว่ากระสุนนัดนั้นคงทำลายตับไตไส้ม้ามจนย่อยยับไปแล้วเป็นแน่พรานชิดแสดงให้เห็นว่าตนเองก็มีดีลุกขึ้นเปิดชายเสื้อดูเห็นเนื้อหนังแดงช้ำจ้ำม่วงแต่ไร้รอยแผลขบกรามแน่นจ้องเขม็งไปยังชายชราผู้ถือปืนสายตาบอกชัดเจนแจ่มแจ้งว่า ตายกูจะเอามึงให้ตาย ในฐานะที่สองหมู่บ้านเราเคยมีสัมพันธ์มาแต่เก่าก่อนให้เรื่องมันจบแค่นี้เถอะ สัมพันธ์สันขวานอะไร พรานชิดซึ่งเวลานี้ถูกครอบงำไว้ด้วยโทสะตวาดถามไร้ความเกรงใจต่อผู้ที่มีวัยวุฒิสูงกว่า เอ็งสองคนชื่ออะไร ชายชราถามกลับแซงไม่สนใจเสียงนกเสียงกาอันเกิดจากโทสะของพรานชิดเสีย ฉันชื่อชอบส่วนนี่พี่ชายฉันชื่อชิดจ้าเราเป็นลูกของพรานชมแต่ตอนนี้ท่านบวชเป็นสมภารไปแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้นชายชราเลิกคิ้วเล็กน้อยพึมพำบางอย่างกับตนเองก่อนจะบอกว่าให้ทั้งคู่ออกไปจากที่นี่เสียหากไม่มีกิจธุระใดๆอย่าได้ย่างกรายเข้ามาอีกทำมาด้วยเหตุจำเป็นบ้านดงผีบังยินดีต้อนรับ แต่ถ้าหากจะมาเพราะอยากหาเรื่องก็จงเตรียมตัวเป็นดวงจิตลงลอยเคว้งคว้างเป็นผีเฝ้าป่าไป แล้วลุงชื่ออะไรจ๊ะ พรานชอบถามด้วยความเคารพยำเกรงและต้องคอยทำให้พี่ชายตนสงบสติอารมณ์ลงด้วย ข้าชื่อสารส่วนเจ้านี่เป็นลูกชายข้าชื่อเสือ ยังไงก็ขอโทษแทนมันด้วยแล้วกันที่ใจร้อนหาเรื่องพวกเอง พอดีส่วนใหญ่คนที่มาบ้านนี้ก็จ้องแต่เจ้าสมบัติพระสถานที่ไม่มีอยู่จริงไม่รู้ไปเอาข่าวมาจากไหนยังไงก็เถอะเช้าเมื่อไหร่เองสองคนก็ไปเสียเรื่องนี้ให้มันแล้วกันไปว่าแล้วชายผู้มีนามว่าสารกุลากคอลูกชายนามว่าเสือกลับไป ขณะเดียวกันก็บ่นเป็นหมีกินผึ้งพรานชอบมองตามกระทั่งทั้งคู่ลับหายไปกับความมืดแล้วจึงชำเลืองดูพี่ชายเห็นว่าสีหน้าและจังหวะหายใจสงบลงบ้างแล้วจึงเอ่ยบอกเสียงอ่อย เราพักผ่อนกันที่นี่เถอะนะพี่ชิดพรุ่งนี้ฟ้าแจ้งก็ค่อยออกจากที่นี่ตามที่เจ้าถิ่นเขาบอกน่าจะดีที่สุดแล้ว พรานชิดตอบสั้นๆก่อนจะปีนกลับไปนอนบนเปลแล้วไม่พูดสิ่งใดอีก อาการเงียบงันปั้นหน้าเครียดของพรานชิดเป็นที่สังเกตของสมภารชม ท่านยิ้มเล็กน้อยและถามราวกับจะอ่านใจได้ ได้เจอกันแล้วล่ะสิ พรานสารเป็นยังไงบ้างล่ะยังแข็งแรงเก่งกาจเหมือนเดิมไหม พรานสองพี่น้องเงยหน้าขึ้นมองเบิกตาด้วยอาการประหลาดใจ ขณะเดียวกันก็ครวญว่าขออย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยขออย่าให้สิ่งที่คิดซึ่งดูแล้วเป็นไปได้มากว่าจะใช่ผิดแผกออกไปด้วยเถิดทว่า ใช่แล้วข้ากับพรานสารรู้จักกันมานานเราทั้งคู่ต่างรู้หน้าที่เจ้าเสือลูกชายของพรานสารนั้นเขาก็ตั้งชื่อตามบรรพบุรุษไม่รู้เป็นเพราะบังเอิญหรือเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าแต่ตอนเจอกันครั้งสุดท้ายพรานสารบอกว่าเวลาที่จะต้องทำในสิ่งที่พรานเสือและพรานชื่นเคยทำใกล้มาถึงแล้วจึงตั้งลูกเพื่อเอาเคล็ด พรานสองพี่น้องได้ยินดังนั้นก็นิ่งงันนึกอะไรไม่ออกอะไรมันจะบังเอิญปานนิยายขนาดนี้ เฮ้ย วาวุ่นเลยทีเดียว